Nissan Thailand ยังอยู่อีกนาน แต่อนาคตจะเป็นรูปแบบใด ก่อนฟังข่าวนี้นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ สรุปจากข่าวแล้วว่า นิสสันเมืองไทย ยังยังอยู่ดีมีสุข ไม่ได้ถอนตัวออกจากตลาดเมืองไทยตามข่าวลือ เพราะสำนักข่าวต้นทาง Reuters เขาเขียนระบุชัดเจนแล้วว่า ประเทศไทย ฟิลิปปินส์ และออสเตรเลีย จะมีการขยายกิจกรรมการขาย เพราะเป็นประเทศสามารถทำกำไรได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในภูมิภาค เมื่อไม่นับจีน อินเดีย และญี่ปุ่น ไอ้อยู่น่ะอยู่แน่ แต่จะอยู่อย่างไรนะหรือ ก่อนอื่นทางแอดมินขอรีวิวลิสต์รถยนต์ที่จะมีการเปิดตัวในอนาคตข้างหน้าให้รับทราบ ได้แก่กระบะ Navara Big Facelift แต่ยังไม่เปลี่ยนดุมล้อนะครับ Nissan Terra Big Change Sylphy โฉมใหม่ Note e-Power โฉมใหม่ และ X-Trail โฉมใหม่ แต่กำหนดการเปิดตัวจะเลื่อนขึ้น หรือเลื่อนแผนไปเลย มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ แต่ไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนอยากจะรู้กันก็คือ แล้วอนาคตของ Terra Teana X-Trail นับต่อจากนี้จะเป็นเช่นไร แล้วอนาคตของ Nissan Thailand จะเป็นยังไง ซึ่งยังไม่มีใครสามารถฟันธงได้ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน ดีลเลอร์รายหนึ่งไม่ระบุนามเปิดเผยว่า เหตุผลสำคัญที่ทำให้นิสสันต้องจัดแคมเปญลดกระหน่ำ Teana X-Trail และ Terra เป็นส่วนลดหลายแสนบาทเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งลูกค้าบุคคลทั่วไปก็สามารถซื้อได้ครับ และว่ากันว่าบางรุ่นหมดเกลี้ยงทันทีที่ประกาศ นั่นเป็นเพราะว่าทางบริษัทต้องการเปลี่ยนรถค้างสต็อกให้กลายเป็นกระแสเงินสดชั่วคราวสำหรับการจ่ายซัพพลายเออร์ที่ส่งชิ้นส่วนมารอแล้ว แต่ติดปัญหาคือชิ้นส่วนที่ประกอบรวมกันทั้งคันยังขาดหลายชิ้นทำให้ไม่สามารถผลิตรถออกมาส่งดีลเลอร์ได้ เพราะบางชิ้นส่วนยังต้องรออะไหล่ต้นทางจากอู่ฮั่นประเทศจีน แต่บริษัทนิสสันต้องจ่ายเงินค่าซัพพลายเออร์ บริษัทจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนจากรถสต็อกให้กลายเป็นกระแสเงินสด ส่วนรายละเอียดลึกๆมากกว่านั้นผมไม่ทราบจริงๆครับ ที่ได้ยินมาเพิ่มเติมคือเทียน่าหลังจากขายหมดสต็อกแล้ว นิสสันอาจยุติการผลิตเทียน่าโฉม Minor Change รุ่นปัจจุบัน เพราะยอดขายก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากนัก ขายไม่ถึงร้อยคันต่อเดือนเลย ส่วนจะมีการนำอัลติมาเข้ามาจำหน่ายแทนเทียน่าหรือไม่ ต้องบอกไว้เลยว่าไม่มีแผนที่จะจำหน่ายในไทยในอนาคตอันสั้นแน่นอน และดูเหมือนว่านิสสันญี่ปุ่นก็ยังไม่ request มาด้วย ทำให้อนาคตอัลติมาพวงมาลัยขวานั้นแทบจะสูญสลายกันเลยทีเดียว สำหรับ Terra นั้นยังมีแผนงานกันต่อไป เพราะเตรียมงานชิ้นส่วนการผลิต Terra Big Minor Change ที่จะเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่จะเลื่อนแผนงานให้เร็วขึ้นมาเปิดตัวในปีนี้หรือไม่ คาดว่าน่าจะยากครับ เพราะเปิดตัวในปีนี้ก็ใช่ว่าจะทำยอดขายได้ดีสมกับพลิกโฉมจนลืมของเดิม โดยสภาวะเศรษฐกิจจากผลกระทบของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ขณะนี้ แต่จากแผนงานของ Terra Big Minor Change ถือเป็นสิ่งยืนยันว่า Nissan Thailand จะต้องอยู่ต่อไป เพราะประเทศไทยทำหน้าที่หลักส่งออกยังตลาดตะวันออกกลางและออสเตรเลีย หลังจากที่สองประเทศนี้ say no เมื่อได้เห็นรูปแบบของ Terra ตัวปัจจุบัน สำหรับ X-Trail นี่น่าฉงนสุด เพราะได้ยินมาก็คือ กว่าจะเปิดตัวตัวโฉมใหม่ต้องรอปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง มากกว่า โดยคาดว่าถ้าสถานการณ์ผู้ผลิตชิ้นส่วนกลับมาปกติแล้ว ก็น่าจะยังคงผลิตในจำนวนเล็กน้อยก่อนรอเปลี่ยนโฉม แต่ถึงเปิดตัวโฉมใหม่ก็น่าสงสัยอยู่ดีว่านิสสันจะทำอย่างไรไม่ให้ X-Trail ใหม่ต้องชนกับ Terra เพราะยากมากที่จะเปิดตัวสองรุ่นในราคาใกล้เคียงกันแล้วทำยอดขายได้ดีทั้งคู่ นิสสันคงต้องเลือกแล้วแหละว่าอยากให้ตัวไหนประสบความสำเร็จที่สุด แต่ถ้าให้แอดมินวิเคราะห์นะครับ แอดมินอยากจะให้นิสสันดัน Terra มากกว่า เพราะฐานตลาดรถกระบะนิสสันค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ แล้วตลาด พี พี วี ก็ใหญ่โตกว่าด้วยเช่นกัน สำหรับกลยุทธ์ด้านดำเนินธุรกิจแนวใหม่ของนิสสันมอเตอร์ มันจะมาในรูปแบบเดียวกับของ Honda หรือ Hyundai Kia ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ขนาดกลางในระดับเดียวกับนิสสัน เพราะอนาคตนิสสันจะสร้างรถที่เอาใจตลาดสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และจีนเป็นหลัก โดยในปัจจุบันรถยนต์ Honda ที่จำหน่ายในไทยปัจจุบันก็เข้าข่ายไม่แตกต่างกันทั้ง Civic และ Accord ที่เน้นการพัฒนาตรงกับความต้องการของลูกค้าสหรัฐเป็นที่สุด ยกเว้น City ที่พัฒนาโดยนำความต้องการของลูกค้าในแถบเอเชียและละตินอเมริกา โชคดีตรงที่ความต้องการของสามประเทศหลักนี้ก็มีรสนิยมการบริโภครถยนต์ใกล้เคียงกับตลาดโลก หรือเมืองไทยไปแล้ว อาจจะไม่มีปัญหาด้านรสนิยมมากนักเหมือนในอดีตครับ ดังนั้นรถยนต์นั่งนิสสันในไทยอนาคตก็ยังคงมีจำหน่ายอยู่ แต่จะได้ผลิตโมเดลไหนนั้นขึ้นอยู่กับการ request ของญี่ปุ่นเป็นหลัก ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของนิสสัน สรุปว่าถ้าญี่ปุ่นมีโมเดลใด ไทยก็สามารถจิ้มเลือกมาผลิตในไทยได้ เพราะเป็นพวงมาลัยขวาเหมือนกัน หรืออย่างดีมากๆคือให้ไทยเป็นฐานการส่งออกไปเลย บางโมเดลจะคล้ายๆกับกรณีของ Honda Accord ที่ยังคงมีการผลิตในไทย เพราะ Honda โยกลาย Accord ในไทยสำหรับส่งตลาดญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งผมมองว่าตอนนี้นิสสันและ Honda ก็เริ่มมียุทธศาสตร์ด้านธุรกิจที่คล้ายกันก็คือ พยายามปรับให้โรงงานแห่งหนึ่งมีการผลิตที่คุ้มค่ามากที่สุด ลดสเกลโรงงานให้เหลือเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ในที่นี้นิสสันก็ต้องส่ง Kicks e-Power จากไทยไปขายที่ญี่ปุ่น แต่จะโยกโมเดลให้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักหรือไม่ ต้องรอติดตามกันนะครับ ส่วนเรื่องรถกระบะก็ยังคงเป็นปริศนาเหมือนกัน ว่ารถกระบะโฉมใหม่จะเผยโฉมได้ตอนไหนกันแน่ เพราะนิสสันก็จะเปิดตัวทั้งกระบะ Navara Big Minor Change ภายในปลายปีนี้ ดังนั้นการที่จะเปิดตัวรถกระบะโมเดลใหม่ที่พัฒนาร่วมกับมิตซูบิชินั้น ไม่น่าจะเปิดตัวเร็วขนาดนั้น หรือถ้าเปิด model change เร็วจริงๆ ก็เท่ากับว่านิสสันก็ยอมขายรถ Navara Big Minor Change แบบไม่คุ้มทุนถึงที่สุด แต่ก็จะได้กระแสและความเชื่อมั่นกลับมหาศาล ก็มีโอกาสเป็นไปได้หลายทาง และอีกเหตุผลหนึ่งที่นิสสันไทยไปยากก็คือ นอกจากรากฐานโยงใยที่แน่นหนาในไทยแล้ว บ้านเราต้องเป็นฐานการผลิตส่งออกรถกระบะไปยังหลายประเทศเหมือนกัน และยอดขายกระบะในไทยก็ถือว่าพอใช้ได้ จากฐานแฟนที่มีคนซื้อกันอยู่เรื่อยๆ อาจนึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าไม่ให้ไทยทำกระบะแล้ว จะให้ประเทศไหนส่งออกบ้าง เพราะนิสสันก็ลงทุนมหาศาลในไทยแล้วเหมือนกัน มีโรงงานรถกระบะแยกออกมาต่างหากเลย สำหรับกระบะตัวต่อไปนั้นเท่าที่สืบจากสำนักข่าวต่างประเทศ ดูเหมือนว่าจะให้มิตซูบิชิเป็นแม่งานในการพัฒนารถกระบะเป็นหลัก โดยให้เหตุผลว่ามิตซูบิชิมีเทคโนโลยีขับเคลื่อนสี่ล้อที่ดี และมีต้นทุนการพัฒนาและการผลิตที่ต่ำกว่านิสสัน และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมิตซูบิชิประสบความสำเร็จในการขายกระบะในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่านิสสันนั่นเอง สรุปครับ ยุทธศาสตร์ของนิสสันที่จะประกาศนั้นก็คล้ายกับยุทธศาสตร์ของ Honda ที่ใช้ศักยภาพโรงงานให้มีประสิทธิภาพ และเน้นการพัฒนารถสำหรับสหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น แต่นิสสัน hardcore กว่าตรงที่พวกเขามีโรงงานทั่วโลกเยอะมากๆ จนต้องปิดโรงงาน สิบสี่ แห่งกันเลยทีเดียว ถึงแม้แผนการที่จะประกาศในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ จะดูสมเหตุสมผลกับศักยภาพของบริษัท เพราะเอาเข้าจริงแบรนด์นิสสันเดี่ยวๆ ไม่รวมเรโนกับมิตซูบิชิ ยอดขายและระบบปฏิบัติงานองค์กรก็ยังไม่มีศักยภาพเท่ากับโตโยต้าได้เลย การปรับลดสเกลให้สมบทบาท อยู่ในระดับเดียวกับ Honda และ Hyundai Kia ก็ดูเป็นอะไรที่ยั่งยืนกว่า ใช้ประสิทธิภาพของโรงงานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โฟกัส ในศักยภาพที่ตัวเองทำได้จนสร้างความโดดเด่น อันนี้ก็เห็นด้วย แต่แผนงานนี้จะสำเร็จไม่ได้แน่ๆ ถ้าปราศจากความร่วมมือของคนในองค์กร และยิ่งถ้าหากภายในองค์กรต่างชาติมีการแตกแยกระหว่างกัน มีปัญหาทางการเมือง หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ลดละ ต่อให้แผนลีนองค์กรดี และสมเหตุสมผลแค่ไหน มันก็ยากที่จะทำให้องค์กรขับเคลื่อนไปถึงเป้าหมายได้ จุดนี้มีความสำคัญมาก เพราะถ้าแผนปฏิรูปองค์กรทำไม่สำเร็จภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า นั่นก็หมายความว่าอนาคตของนิสสันอาจสั่นคลอนลงได้ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ